ก็ น้องมาดามน้องมาดามอยู่ไหนน้องมาดามอยู่ไหน นี่อึก็พูดอยู่นี่ว่างี้ นี่ก็เดินตามเสียงไปอีกนะคะก็ไปเหยียบอึอีกค่ะพี่ปูเป้ก็ไปเหยียบอีกปูเป้ผู้เฒ่าขาล้อแพ้นะคะนี่ก็เลย ทีนี้ก็ สี่สามคนนะคะสามคนก็วิ่งไปซ่อนไปซ่อนตามป่านะคะพี่น้องครับก็วิ่งเข้าไปในป่า
ค่ะสวัสดีทุกท่านค่ะ นี้ก็ ข้างหลังนี้เป็น ใบไม้ร่วงเต็มเลยค่ะพี่น้องค่ะ นะคะ ก็จะเข้าหน้าหนาวแล้วค่ะพี่น้องค่ะวันนี้ก็ไม่มีอะไรค่ะจะมาเล่านิทานให้ฟังค่ะพี่น้องค่ะ มาค่ะใครอยากฟังนิทานมั่งคะ วันนี้จะมาเล่านิทาน นิทานสมัยแต่ก่อนค่ะพี่น้องค่ะ นิทาน นี้ฟังมาตั้งแต่ตอนเด็กๆค่ะชอบมากเลยค่ะพี่น้องค่ะนิทานเรื่องนี้ค่ะ ก็ เป็นนิทานนิทานนี้ก็ก็จะมี เอ่อเคยฟังตั้งแต่ตั้งแต่ตอนสมัยเด็กๆนะคะ มีคุณยายคุณยายข้างบ้านนะคะแกชอบไปชอบเล่าให้ฟังนะคะพี่น้องค่ะแกไปหาแกที่ไรไปนั่งเล่นกับแกที่ไรนะแกจะจะเล่าแต่เรื่องนิทานเรื่องนี้ค่ะให้ฟังค่ะแล้วเป็นคนชอบฟังมากค่ะ แกก็จะเล่าแต่เรื่องนิทานเดิมๆนะคะ แต่ก็ฟังไม่เคยเบื่อเลยค่ะวันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะพี่น้องค่ะก็จะ ยกชื่อ ยกชื่อมาสี่คนนะคะมีคุณนาย มีปูเป้ผู้เฒ่าขาเลาะ น้องตี้ สาวนาบัวแล้วก็ยายก๊อกนะคะไปสี่คนนะคะคือว่าสี่คนนี้คือเป็นเด็กหมดเลยค่ะพี่น้องค่ะสมมุตินะคะว่าตอนนั้นนั้นตอนตอนที่นั่งฟังนี่คือ ให้พี่น้องจินตนาการว่าสี่คนนี้ เป็นเด็กหมดเลยค่ะเด็กทั้งสี่คนเลยนะคะ ก็ในสมัยแต่ก่อนเนาะค่ะ ก็ ไม่มีก็อยู่ในป่านะอ่าไม่มีห้องน้ำนะคะ อาศัยที่ว่าเราไปถ่ายเวลาเราปวดท้องนะคะก็วิ่งไปเข้าแต่ป่านะคะพี่น้องค่ะ โอ้ยขอย้าย ย้ายกล้องมาทางนี้นะคือมันเสบ แสงนะคะก็ขอโทษขออภัยนะคะ ก็ มันทีนี้ก็ว่า แกจะเล่าเรื่องที่ว่าไปเล่นซ่อนหานะคะว่าเด็กเล่นซ่อนหากันนะคะ เด็กเล่นซ่อนหากัน ก็
ทีนี้ก็ ดูว่าใครแพ้เป่าชิงฉุบกันนะคะ เป่าสี่คนนี้เป่าชิงฉุบ นะคะ น้องตี้ สาวนาบัว ยายก๊อกชาแนล ปูเป้ผู้เฒ่าขาเลาะ คุณนายมาดามแคนาดานะคะ สี่คนนี้นะคะ เป่าชิงฉุบแล้ว เอ่อ พี่ปูเป้แพ้ค่ะ ปูเป้ผู้เฒ่าขาเลาะแพ้นะคะ นี่ก็เลย ทีนี้ก็ สี่สามคนนะคะ สามคนก็วิ่งไปซ่อน ไปซ่อนตามป่านะคะ พี่น้องครับ ก็วิ่งเข้าไปในป่านะคะ ก็ไปซ่อน พี่ปูเป้ผู้เฒ่าขาเลาะนะคะ วิ่งไปซ่อน แล้วทีนี้พี่ ปูเป้ก็ ไปตามหานะคะ หายังไงก็หาไม่เจอนะคะ ก็เลยเรียกว่า ยายก๊อกชาแนล ยายก๊อกชาแนลอยู่ไหน ยายก๊อกชาแนล ยายก๊อกชาแนลก็ไม่พูด แต่ว่าเป็นเสียงอึค่ะ เสียงอึสามารถ สามารถ เอ่อ พูดได้นะคะ อึก็จะบอกว่าอยู่นี่ อึก็บอกว่าอยู่นี่ พี่ปูเป้ก็เดิน เดินไปหาตามเสียงนะคะ เสียงที่ว่าอยู่นี่ นะคะ ก็เดิน เดิน เดินไปหาตามเสียงนั้น แล้วทีนี้ก็เดินไปไม่เห็นยายก๊อกชาแนลนะคะ เดินไปก็เหยียบอึนะคะ พี่น้องค่ะ ทีนี้ก็เดินไปอีกค่ะ เดินหา น้องตี้ สาวนาบัว อยู่ไหน น้องตี้ พี่ไม่เห็น ทีนี้อึก็พูดอีกนะคะ อึก็บอกว่าอยู่นี่ ว่างี้ ทีนี้ก็ ทีนี้ก็ พี่ปูเป้ผู้เฒ่าขาเราก็เดินไปอีกก็ไปเหยียบอึอีกนะคะ เดินไปตามเสียงนะคะ เพราะว่าเสียง อึนะคะ พี่น้องคะ อึสามารถพูดได้สมัยแต่ก่อนเนาะค่ะ ไอเราก็ไม่รู้นะคะ คนแก่พูดให้ฟังนะคะ ก็ขอโทษขออภัยนะคะ เอาเรื่องอึมาพูดนะคะ นี่ก็ ทีนี้ก็เดินหาอีกนะคะ พี่ปูเป้ก็ น้องมาดาม น้องมาดามอยู่ไหน น้องมาดามอยู่ไหน นี่อึก็พูดอยู่นี่ ว่างี้ นี่ก็เดินตามเสียงไปอีกนะคะ ก็ไปเหยียบอึอีกค่ะ พี่ปูเป้ก็ไปเหยียบอีก โอ้ย ชาตินี้เนาะ มาเล่นซ่อนหาก็มาเหยียบแต่อึคน ว่างี้ นี่ก็เหยียบจนเต็มรองเท้าเลยค่ะ พี่น้องค่ะ เดินเหยียบ ตรงไหนก็เหยียบตรงไหนก็เหยียบ นี่พี่ปูเป้ก็บอกว่า โอ้ยเศร้าเล่นเศร้าเล่นแล้วเศร้าเล่นแล้ว พี่ปูเป้บอกเศร้าเล่นแล้ว เล่นจังสี่เศร้าเล่นแล้ว เหยียบแต่อึคนว่าสั้น ทีนี้ ก็บอกว่าพี่ปูเป้เขาเลิก เลิกเล่นแล้ว นี่ก็เลยเลยเลย ก็พากันออกมา พากันออกพาพากันออกมาก็ มานั่งมานั่งคุยกันว่าจะทำยังไงดีเนาะวะ ว่าจะทำยังไงดี นี่ก็ไปล้างน้ำนะคะพี่น้องคะ ก็ ก็เลยบอกบอกพี่ปูเป้พี่ปูเป้ไปล้างไปเอาเอารองเท้าไปล้างน้ำนะอึ ตรงไหนเดินไปแต่ตรงไหนตรงไหนก็มีแต่อึนะคะพี่น้องคะในสมัยแต่ก่อนนั้นไม่มีห้องน้ำค่ะพี่น้องคะไม่มีห้องน้ำ ก็เลยแต่เหยียบทั้งเด็กสี่คนนี้คือทุกคนค่ะเหยียบอึหมดเลยค่ะ เพราะว่าไม่ใช่แค่ปูเป้นะคะ ก็ทุกคนค่ะทุกคนเหยียบอึหมดเลย ทีนี้ก็กลับบ้านเนาะค่ะ กลับบ้านนี้ก็พ่อแม่ก็บอกว่าโอ๊ย ลูก พากันไปเล่นไหนมานี่ เหยียบอึกันหมดเลยว่าสั่น นะคะ ก็บอกว่าเหยียบอึกันหมดเลย ทำไมเดินเดินไม่ดู พากันเล่นซ่อนหาน่ะแม่ นะคะ พากันเล่นซ่อนหาก็เลยเหยียบอึว่างั้น ทำไงได้อึ พูดได้ว่างั้น อึก็ส่งเสียงเนาะก็เดินตามเสียงเดินตามเสียงไป นี่ก็เหยียบเหยียบไป ก็ไม่เห็นคนนะคะว่างั้น เดินตามเสียงก็ไม่เห็นคนก็เหยียบอึนะคะ นี่ก็เลยบอกว่า ทีหลังไม่ต้องไปเล่นซ่อนหาเนาะ แต่เด็กก็ชอบเล่นซ่อนหานะคะพี่น้องคะ ตอนกลางคืนก็ยังเล่นนะคะพี่น้องคะเล่นซ่อนหานะคะ เล่นกันทีหลังนัดกันอีก นัดกัน ก็ไปเล่นซ่อนหาตอนกลางคืนค่ะพี่น้องค่ะติดตามตอนต่อไปนะคะเด็กสี่คนนี้เล่นซ่อนหาตอนกลางคืนเจออะไรมั่งนะคะ ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจจะได้ทำคลิปหน้าต่อๆไปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ